สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ช่องจี๊ด พารวยนะคะ มือนี้เฮากะสิมาติดตามต่อตัวเลขของพระอาจารย์ทุ่งฝนต้นโพธิ์ทองนะคะ อีกสักครู่นะคะ อีกสักครู่ อีกสักครู่เฮากะสิไปสอบถามเพิ่นเกี่ยวกับตัวเลขงวด วันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะ เพราะว่างวดที่ผ่านมานะคะเลขเพิ่นกับเขาเต็มๆเลยนะคะห้าแปดนะคะ อีกอีกสักครู่ค่ะ เดี๋ยวเรามาไปติดตามตัวเลขนำกันเลยจ้า
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณสุขังพะลัง
สาธ
สา ธุ
ุ
มาหาบุญก็ได้บุญล่ะ
มาหาบุญ
อืมได้บุญ
มาหาแนวทางฝาก
ในแนวทางก็ได้เป็นบุญคือเก่าแล้วไปฝาก เอฟ ซี เนาะเป็นแนวทาง
ตรงๆไม่ต้องกลับนะคะปู
อืมก็ได้โชคได้ลาภไปฝาก เอฟ ซี นำมานำวัดนำว่า
ค่ะ
ครับผม
เขาก็มาเพื่อแสวงบุญคือเก่านั่นล่ะเนาะทำแสวงบุญน่ะเอาบุญไปฝาก เอฟ ซี เด้
ครับผม
อืม
คันเพิ่นมีโชคมีลาภก็หมายถึงว่าก็เพิ่นเกิดเกิดบุญเกิดกุศลเนาะปู่เนาะ
เพิ่นก็เอิ้นนั่นแหละแม่น แม่นอืมเฮาก็เบิ่งกันแยงกันนี่ล่ะวัดก็เพิ่งบ่วรบ้านวัดโรงเรียนนี่เนาะ
ครับผม
ค่ะ
บ้านวัดโรงเรียนดูแลกันเบิดเอาหยังทุกคนก็มามีความหวังทุกคนล่ะหวังได้ตัวดีตัวเด่นหวังได้ลาภได้โชคหวังได้บุญไปนำกันมีแต่คนที่เขาหวังไปเบิดล่ะเนาะอืมหวังทุกอย่างน่ะมันกันน่ะมันเข้าในวัด
แม่นปู่ ทุกคน
ก็เรามีแต่คนดีๆแหละเข้ามาในวัด
ครับผม
ค่ะ
ส่วนมากเขาโอ้ยบ่มักวัดไปพุ่นนะบ่มักวัดสิไปไสเลยสักมื้อหนึ่งก็เข้าวัดที่เก่า
สุดท้ายก็เข้าวัดคือเก่าเนาะค่ะปู
สุดท้ายก็มาในวัดคือเก่า
วัดก็เป็นสถานที่ที่
ล็อกรถอยู่บ่
จะเอหยังเนาะเนาะ
ลืมกระเป๋า
ไม่เป็นไรแบบนี้
บ่สิได้เอาก็สมมุติ
วัดก็เป็นสถานที่พักพิงของผู้คนแหล้วเนาะปู่
เออเป็นที่พักพิง
จิตใจ
ปู่ทุ่งฝน
มานกันบ่ล่ะ
ก็
ได้ผู้ละนิดละหน่อยอยู่
ได้
โอ้
ค่ะ
นิด
ก็ยังดีเนาะดีกว่าบ่ได้
ได้นิดหน่อยอยู่ปู่
ค่ะ
เอออ๋ออ๋อดีดี
ได้ลอตเตอรี่ใบสองใบไปซั่น
ไปเรื่อยๆ
ห้าแปดแปดห้าเนี่ยได้ยินว่าเป็นเลขอั้นค่ะ
โอ้ขนาด แต่ต่องวดมันก็ยังอั้นให้อยู่เนาะ
อันใดคือเก่า
ถ้าซื้อ
อันก็มันมันเข้ากันหลาย
ค่ะซื้อไว้เขาก็มา
ซื้อ
หม้อง
คืนคือเก่าครับ
บางที่เราแต่บางเจ้าเพิ่นก็บ่คืนดอกว่าเนาะ
ค่ะมันอยู่
บางคนก็ซื้อแล้วซื้อเลย
ค่ะ
คือเขาบ่อั้นดอกเขาเพียงแต่ว่ามันเต็มนะ
ค่ะ
เบิดแม่นบ่ล่ะ
ขายซ้ำเต็ม
แต่เราส่วนมากก็บ่กล้าซื้อปานใดเดะแต่ก็รออยู่เนาะรอจนไปๆมาฮอดอั้นซ้ำ
จ้า
แม่นค่ะ
รอเวลานี่
เบิ่งก่อนจังซี่นะคะ
แม่นเบิ่งก่อนแม่นบ่น้อเนาะ
เบิ่งเบิ่งผู้นั้นผู้นี้ใส่กันก่อนค่ะ
อืม ส่วนมากอะถ้าเราตัดสินใจไว้เลยมันก็ดีแล้วเราก็บ่กล้าเสี่ยงคือว่าน่ะ
เข้าหลายๆอาจารย์ก้อนผัดว่า
เออเอามาเบิ่งรอเบิ่งสำนักอื่นสำนักนั้นสำนักนี้เพิ่นสิมาอันนั้นเพิ่นสิมาแบบใดตำกันแบบใดเราก็มีมาฝากคือเก่าล่ะเนาะเป็นแนวทางต่อไอ้ต่องวดก่อนเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ต่องวดก่อนเนาะตัวนี้เด้อ
นี่เป็นตัวเลขต่องวดเนาะค่ะปู
อืม ต่องวดก่อน
และปูก็จะมีโค้งสุดท้ายคือจะ
เออค่อยมาเน้นทีหลังเนาะ
ค่ะ
มันเน้นเอาทีหลังแต่มันบ่ชัดก็ซูมมาเด้อ
ค่ะ
ตอนนี้บ่ทันเน้นดอกมันบ่ทันได้อิหยังอยู่อุ้ยเกือบตัดออกตัวละห้าแปดเนาะย้อนบ่มักเดะล่ะ
วิ่งหกกับเก้าบ่ปู
แม่นหกกับเก้ามันสิเด่นตัวใดบ่ทันรู้จักมักมักตัวใดก็ค่อยพิจารณาทีหลังยังมักทั้งสองอยู่ตอนนี้ <laughs> ยังมักทั้งสองตัวอยู่
ตอนนี้ให้ชุดเต็มไปก่อนเนาะค่ะ
ชุดเต็มคือสิบ่อยากตัดแล้วล่ะบ่กล้าตัดเสียวแล้วล่ะตัดยามใดมันเป็นยามนั้นเห็นบ่ห้าแปดมันสิตัดห้าแปดแนวนี้ก็ยังบ่ซื้อห้าแปดเด้
ให้ เอฟ ซี เพิ่นไปเลือกเองตัดเองเนาะค่ะ
เกือบบ่กล้าตัดแหมอืมเจอทุกทุกเทื่อ
ออกตัวตัดออกบ่ปู
อืม
อีหลีเด้
จ้า
บางหนึ่งก็เว้าอยู่เด้ว่าสิเอาห้าแปดออกเด้อตัดบ่มักนะมันแต่ก็บ่มักอีหลีบ่มักคือบ่ซื้อกัน
โอ้
ปูบอกอีหลีตัวเนาะวัดว่าสิเอาหาแปด
เว้าซุงวดเด้ล่ะเว้าซุงวด
ปูว่าคันปูบ่มักตัวใดมันสิออกตัวนั้นเนาะค่ะ
ไม่เรียงกันมาจากว่าจักงวดเด้
ได้เว้าอยู่ว่าคันปู่บ่มักตัวใดเฮาซื้อตัวนั้นแล้ว
อืมก็เป็นอีหลีแมก็แปลกแท้ๆเนาะตัดออกถือถูกไงเงินเจ้าของอยู่เดะล่ะออกออกอายุซะแหมไปซื้ออยากไปซื้อเลขไอ้เลขที่วัดนะ
อืม
ผู้นั้นก็ได้มาสามสองผู้นั้นก็ได้มาสามสองเลขที่วัดก็สามหนึ่งเขาว่าฝันว่าเนื้อเขาเฮ็ดปาดเนื้ออยู่ในวัดนะบอกเขาอยู่ว่าเลขอยู่นำข่อยนี่แหล้วว่าซั่น
อ๋อ
เลขนำข่อยก็แต่ของก็มักห้าสามนะแนมแต่ที่ห้าสาม
ไปทุ่มหาสามน้ำปู
นั่นแล้วบัดที่นี่โอ้ยเลขออกมาห้าแปดอยู่นำเจ้าของอีหลีมันห้าแปดอายุนี่นะ
อยู่น้ำปูอีหลีติ
เอออยู่นำอีหลี ห้าสามสาม กับแปดตัวเดียวกันกับบ่ว่าเนาะ
ที่จริงสามกับแปดตัวเดียวกันเพิ่นว่าแม่นอีหลี
อยู่ติดกันนำนะ
มันมันคล้ายๆกันไหม
บ่ขายแล้วมันอยู่ติดกันนำเลขมันห้าแปดกับห้าแปดเนาะ ซื้อซ้ำมันก็ได้แล้วเนาะได้เงินเนาะ ซื้อหาสามหาแปดก็แล้วไปย้อน
เลขถ้าออกตัวนี้มัน
ย้อนบ่มักนั่นล่ะเลยบ่เอานะ
มันมันเป็นตัวเต็มรถ
ย้อนบ่มัก บ่มักนำเพิ่น เบิ่งชัดๆเด้อ
ต้องลอกน้ำอีสีแดงๆ
ทั้งทั้งใต้แถวใต้เลข สองแถวนั้นทั้งใต้เลขดับได้นั่นนะ
เลขดับปู
ค่ะ
มาที่
เลขปูให้ลงทุนจะมีหกคู่หกหางเท่านั้นเนาะค่ะ
หกคู่ อืม หกหาง
ข้างใต้เขียนเป็นเลขดับไว้
เลขดับคู่
เลขดับ
อันเลขดับนี่กะ ดับทั้งกลับแม่นบ่ค่ะ
ตั้งตั้งไปกลับนั่น
ไปกลับเนาะค่ะ
ตามตามเขียนไว้นั่นเขียนตามเขียน เขียนไม่เลยแหละการคนจะถาม <laughs> เพิ่นถามเอาตามเขาไปให้เพิ่นถามหรอก
อืม
เอาตอบไปโลด
ไปกลับแล้วนะ
บ่ต้องถามว่าซั่นนะลืมเขียนเนาะบ่ต้องถามหรอกมา อ่านเอาโลด
เพราะ เอฟ ซี บางคนเพิ่นนั่นเดี๋ยว
เออว่าเล่นซื่อดอก
แอดมินจะเขียนให้เพิ่นเลยค่ะ มันจังจะบ่ได้ถามคือปูว่า
วิ่ง วิ่งหกกับเก้าบ่
เพื่อความเข้าใจง่ายเนาะ
ค่ะ
เลขติดมันนี่ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่เลขสี่ตัวนี่มันก็มีโอกาสมานำกันอยู่เด้อ
เลขติด
มีโอกาสมานำกันอยู่ติปู
มีโอกาสมานำกัน บางบางครั้งมันก็เลื่อยอยู่ดอกว่า มันมากมันสิแล่นมาหาเลขวิ่ง ลบ แค่อยู่เป็นมื้อนี้เป็นอึมครึมอยู่
บ่แดดปานใด แดดแมวออกมาแล้วไหม
ทั้ง เลขดับทั้งหมดเป็นยี่สิบ ตัวเนาะค่ะ
สิบ
ทั้งกลับ
สิบตัวถ้าเฮากลับก็ยี่สิบนั่นล่ะ
ค่ะ
ถ้าเฮากลับก็เป็นยี่สิบตัวพุ่นล่ะ เลขที่บ่น่าเสี่ยง
เลขบ่น่าลงทุนนะปู
มันน่าลงทุนเพราะมันมันมันก็บ่มา ตามสถิติมันแล้วก็บ่มาอีหลี มาบ่มามาอยู่หวดมันออกสิบนั่นเด้เฮ็ดจั่งใดได้เนาะสิบบัดนี้แหม เออมาดับศูนย์หนึ่งมันออกสิบแหม ออกตัวกลับ <laughs> ออกตัวกลับ คือชัดเจนตัวหนังสือชัดเจน
กันถามคือปูวาค่ะ
การถาม เอาเดินทางมาไกลค่าน้ำมันน้ำมันได้ตัวนี้กลับขึ้นไปเป็นค่าน้ำมันเนาะ
ค่ะ
ว่าเป็นค่าน้ำมันกลับคืน
ปูมอบค่าน้ำมัน
ไปมอบให้ เอฟ ซี เพิ่นนำไปเฮาก็บ่ซื้อเบิดแล้วเฮามักตัวใดก็เลือกเอาเนาะ
ครับ
แต่ถ้ามีทุนหลายเฮาก็ ซื้อรวดไปก็ได้ส่วนมากจะบ่ค่อยพลาดปานใด
อยาก ค่ะ แต่ตอนนี้อยากรู้ว่าปู่ว่ามักตัวใดนะ
มาก บ่ทันบ่บ่ทันกล้าเว้า
<laughs> มันยังไก่อยู่ติ
มัน เออมันจะเว้นอยู่
คันปู่ว่าบ่มักตัวนี้สิแอดจะได้ไปหยิบลอตเตอรี่ไว้เลยค่ะ
เดี๋ยว มีมีตัวเสียวออกให้อยู่
อ่า
มีอยู่ในใจอยู่ โอ้อย่าอย่าเฝ้า
งวดก่อนปู่
นี่แหละอยาก
ออกเถอะ
บ่มัก
ได้ยินนี่แหละว่าปู
ปู่บ่มักห้าแปดเนาะค่ะ
วันที่ผ่านมาเนาะ
แต่ปู่บ่ได้ตัดออกนะคะแค่
บ่ทันตัดดอกเดี๋ยวเดี๋ยวเอาออกให้อยู่ดอก มี มีค้าคัก
แต่ว่างวดแต่ต่อแต่มื้อนี้บ่บ่บ่บอกว่าปู
บ่
ตัวบ่มักมี
มื้อนี้ว่าท่านบอกว่าบ่มัก
เพราะว่าเพิ่งวันที่สิบเจ็ดเนาะค่ะ
เนี่ยนั่นล่ะ ไปก่อน
อยู่ในนี่แล้วสั่น
เพิ่งเมื่อนี้เพิ่งวันที่สิบเจ็ดหนึ่งค่ะ
มื้อนี้มื้อนี้มันเพิ่งวันที่สิบเจ็ดอยู่
ค่ะ
อ่าต่องวด
เหลืออีก เหลืออีกหลายมื้ออยู่
ให้มันให้มันให้มันฝันใส่นี่ไหม
ให้เอาฝันมาประกอบเนาะค่ะปู่
ฝันประกอบก่อน
อันนี้ก็เพิ่งต่องวดเนาะ
นี่ฝันตองว่า ตัดบ่ได้ดอกก็สิว่าโอ้ย เดี๋ยวคักเอาเนี่ยสิตัดเดียวที่เฮ็ดมาก็ได้
มีหก
เดี๋ยว
เบิ่ง
ตัว
มันสิเฮ็ดให้ เอฟ ซี เพิ่นพะวงนำเนาะ
ค่ะ
โอ้ยเลขมักตัดออกเนาะ
ถ้าจะตัดให้ตัดด้านนี้นะคะ นี่เลขดับเนาะค่ะดับบนล่างนะคะ
ตัวนำ ตัวนำบ่ตัดจักตัวแล้วนี่ มันก็ดับอีหลีล่ะ
ค่ะ
รับแต่นิดมันบ่ปู
ดับสนิท
แต่ว่า
โอ้มีแล้ว
ถ้าว่ามักเจ้าของก็เลือกได้เลือกซื้อได้แต่ว่าก็บ่อยากให้ซื้อดอก
คือเป็นเลขที่บ่น่าลงทุนน่ะเนาะปูเนาะ
มันเออมันบ่
เปอร์เซ็นต์หน่อยที่จะมานะคะ
สถิติมันน่ะมันบ่มาจักเทื่อเด้
ค่ะ
สถิติมัน เลขมันงามอยู่แล้วแต่บ่ออกให้เฮา เลขมันงามอยู่เด้
มันไปออกแต่ตัวเฮาบ่มักนี่นะติ
อันนั้นแล้ว หยังหนึ่งศูนย์ ว่าหนึ่งมาดูแทนงวดนี้ อันนี้ยังมาติดหนึ่งอยู่นี่แต่ก็เลยบ่จับใส่
หนึ่ง แม่นค่ะหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้านะคะ
ยังมีหนึ่งอยู่เด้นั่นแต่ว่าก็บ่บ่เอาใส่เองมันมันมาดูโพด
อันนี้ยังมีหนึ่งอยู่หนึ่งสามสามหนึ่ง โอ้หนึ่ง
เลขติดก็ยังมีหนึ่งค่ะงวดนี้
แต่ปูยังบ่จับให้เนาะค่ะ
บ่ เตะออกเลย ว่ามันมาดูโพด ที่มาใส่จังได๋ใส่หนึ่งเก้าหนึ่งหกมันก็บ่แม่นอีกล่ะแม่นบ่ล่ะ
ครับ
มันบ่แม่นเด้ ก็เลยตัดเลยตัดเลย อันนี้ มันสิออกสามหนึ่งบ่หนึ่งสามบ่ ก็บ่เอาให้คือเก่าล่ะมันน่าเกลียดโพดเนาะ
เป็นไปได้แล้วปู
เลขติดสามารถมาด้วยกันได้นะคะ
แม่น มันสิมาสิบบ่มาศูนย์มาสิบมาสิบสามนั่นโอ้มันก็น่าเกลียดโพดเหลือเนาะ